มาให้ข้อมูลเปรียบเทียบระหว่างการเลี้ยงลูกเป็ดไข่กับเป็ดไข่สาวนะครับ ข้อดีของการเลี้ยงลูกเป็ด แบบคิดสดเลยนะครับ เอาแบบรวบรัดเลยมีดังต่อไปนี้นะครับ ข้อแรกนะครับ เป็ดที่ โตมานะครับ คือเป็ดสาวแท้แน่นอน เพราะท่านเลี้ยงตั้งแต่ลูกเป็ดนะครับ เพียงแต่ ต้องเลือกซื้อลูกเป็ดจาก คนที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ คนที่สามารถ ติดต่อได้ง่าย รู้ที่ตั้งแน่นอน รู้ว่าเขาคือใครเป็นบุคคล ที่เป็นสาธารณะสักหน่อยนะครับ ข้อที่2นะครับ ท่านจะมีประสบการณ์ มากกว่าการเลี้ยงเป็ดสาวนะครับ จริงๆแล้วการเลี้ยงลูกเป็ดไข่ไม่ยากเลยครับ ถึงแม้ว่าท่านจะได้เป็ดตอนที่มันโตแล้วครับ หากท่านกลัวมันตายนะครับ แน่นอนว่า หากท่านไม่มีความรู้ความเข้าใจ ตัวใหญ่ก็ตายได้เหมือนกันครับ ขึ้นอยู่กับ ความสะอาดขึ้นอยู่กับอาหารที่เป็ดกิน ขึ้นอยู่กับยาที่เราให้ ขึ้นอยู่กับ ลักษณะของโรงเรือน ขึ้นอยู่กับความอบอุ่นนะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยเหล่านี้ครับ ข้อที่3นะครับ มันปรับสภาพได้ดีกว่าครับ คือหมายความว่า ถ้าได้เป็ดตอนที่โตแล้วมานะครับ ในเรื่องของ อาหารในเรื่องของสถานที่อยู่สภาพจิตใจนะครับ ลูกเป็ดเนี่ยมันจะทำให้ไข่เร็วกว่านะครับ ถ้าเป็นเป็ดสาวเนี่ย เขาทิ้งช่วงนานครับ แม้ว่าเขาจะไข่มาเต็มที่แล้ว แต่พอย้ายมานะครับ ลูกค้าไปเปลี่ยนอาหาร หรือว่าที่หลับที่นอนทำไว้ไม่เหมาะสมนะครับ ลูกเป็ดตรงนี้เขาจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ดีกว่านะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่4ประหยัดค่าเดินทางในการเคลื่อนย้ายครับ ลูกเป็ดไข่ จำนวน 300 ตัว ส่งไปง่ายๆครับ เอาแบบท่านอยู่ไกลที่สุดของประเทศเลย สุไหงโกลก หรือว่าหลุดลอดไปประเทศลาวเลย หรือว่าออกไปทางแม่สายเลย ถ้าเกิดจะขับรถระดับ 900 โล 1,200 กิโลเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ต้องขับรถไปต้องทำใบเคลื่อนย้าย แต่ลูกเป็ดเนี่ย ไปง่ายๆครับ ใส่ใต้ท้องรถทัวร์ ฝากขึ้นรถไฟยังได้เลยครับ นี่ก็คือ ข้อดี เพียงคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้และต่อมานะครับ หากท่าน คิดเลี้ยงลูกเป็ดแล้วนะครับ ท่านสามารถที่จะ บำรุงอาหารให้เขา สมบูรณ์แค่ไหนยังได้เลยครับเพราะว่าท่านเป็นคนที่จะ ให้อาหารเขาเองใช่ไหมครับท่านอยากให้เขา โตเร็วเนี่ยท่านก็อัดอาหารไปเลยนะครับไม่ต้องกักเลย อยากให้เขาโตเร็วและให้ไข่ฟองใหญ่ แน่นอนครับท่านสามารถสร้างพื้นฐานให้กับลูกเป็ดนั้นได้ เป็ด จะไข่เร็วที่สุดนะครับ เพียงแค่อายุ3 เดือน 20 วันเท่านั้นเองถ้าท่านบำรุงเต็มที่นะครับ แต่ถ้าเป็ดที่ ถูกเลี้ยงแบบ ให้กินไม่เต็มที่อาจจะไปไข่ตอน5 เดือนกว่านะครับ แน่นอนครับท่านสามารถเร่งวันเวลาได้อีกด้วยนะครับ นี่คือประโยชน์คร่าวๆของการเลี้ยงลูกเป็ดครับผม